มาร์คพิตบูลฟาดพรรคส้ม อย่าอ้างเรื่องรัฐประหาร ตอนหาเสียงว่าต้องรื้อหลังคา ใครห้ามก็ไม่ฟัง จากกรณีพรรคประชาชน ประณามการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐประหาร เป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ และระบอบประชาธิปไตยอย่างร้ายแรง ทั้งนี้สืบเนื่องจากนายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้ขึ้นเวทีปราศรัยตอนหนึ่งว่า มีนักข่าวถามผมว่าคุณสนธิพยายามยั่วยุให้ทหารเข้ามาใช่ไหม จริงๆ ไม่ใช่ ทหารจะปฏิวัติไม่เคยบอกผม จะทำเมื่อไหร่ก็ทำไป ถ้าเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้น แล้วการเมืองมันแก้ไม่ได้ เขาจะปุ๊บปั๊บก็เรื่องของเขา แต่ขอเรื่องเดียว ไหนๆก็จะทำแบบนั้นแล้ว ขออย่าเอาพลอมาบริหารชาติบ้านเมืองอีก ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาประเทศชาติ แต่ทำความเข้าใจก่อน ผมไม่ได้ยุให้ทหารปฏิวัติ นายณัชพล สุพัฒนะ หรือมาร์คพิตบูล หัวหน้าทีมยุทธศาสตร์พรรคเศรษฐกิจ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กตอบโต้พรรคประชาชนว่า ตอนนี้เป้าหมายสำคัญสุด คือการขับไล่รัฐบาลที่หมดความชอบธรรมให้พ้นไปจากอำนาจ เพราะยิ่งอยู่นานก็ยิ่งสร้างความเสียหาย ทุกวันนี้สนใจแต่ปัญหาครอบครัว ไม่เคยโชว์ผลงานแก้ปัญหาประเทศ ใช้การแจกเงินและทำประชานิยมเพื่อหาเสียง ทั้งที่รู้ว่าหนี้กำลังท่วมประเทศ ทั้งที่สมัยก่อนเคยโม้ว่าเป็นคนใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนครบกำหนด แต่ไม่ยอมบอกความจริงทั้งหมดว่าที่ต้องรีบใช้เงิน เพราะจะกู้ใหม่ แถมกู้เยอะกว่าเดิม จนพวกทุยแดงหลงเชื่อเอามาโม้ตาม ห้าห้าห้า ดังนั้นอะไรที่จะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น ก็รีบเถอะก่อนที่มันจะสายไป อย่าเอาเรื่องรัฐประหารมาเป็นข้ออ้าง เพราะตอนที่พวกท่านหาเสียงว่าจะต้องรื้อหลังคา ใครห้ามก็ฟังกันซะที่ไหน